ทีมงานอิชิเล็กคน <laughs> น่าได้หัวหน้าตีเฮ้อน่าได้น่าได้เฮ้อ น่าได้หัวหน้า
เฮ็ดเขาลองหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวเขาลองหนึ่งเลยได้กินจักลองเลยพอ
เฮือ กินลองหนึ่ง
กินลองหนึ่งโอ้ดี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 โอ้ยเอาแซงแล้วเซ็ตเซ็ตเซ็ตโอ้ เพ้อนี่ฮะ ตามฮอดสวรรค์นี่ จะเฮ็ดเพ้อนี่บ่ลอยแมลงนะ ก็เพ้อก็เพ้อ
พอดี
นี่แม่น
พอดีเทียนถือมือเลย
อยากขี้ให้เด้อบ่ เป็นคนเก่งเด้อเป็นคนเก่งของพ่อแม่เด้อ เอาสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาทุกคนมื้อนี้ก็มาเบิ่งงานแข่งเฮออยู่สะหวันนะเขตทุกคนเลย งานแข่งเฮอนี่ก็เป็นงานแข่งเฮอที่ยิ่งใหญ่ระดับแขวงทุกคน มามื้อนี้มาเที่ยวผู้เดียวซาไฟใหม่ปะไว้อยู่เฮิรนอันนี้คือเส้นไส้ น่าจะประมาณอยู่ 300-400 เมตรหรือ500 เมตรนี่แหละทุกคนเลยความไกลของลักไส้นี่ โอ้ลงมาแล้วสองเล่มสองลำ โอ้ มื้อนี้สิเป็นการแข่งขันเฮือน้อยมื้อนี้เฮือ12สีพาย เดี๋ยวมื้ออื่นเป็นเฮือใหญ่ สงสัยน้องน้ำชาอยู่ฟังนะ เฮ้แล้วเฮ้แล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยเอาแซงแล้วเซ็ตเซ็ตเซ็ตโอ้ แซงโอ้ย น้องน้ำชาเมิด โอ้ย เรียบร้อย โอ้เขาแข่งไปหลายร้องแล้วทุกคนเลยหากก็มา หากก็ได้ลงมาหากก็ลงมา แต่บ่ฮู้ว่าทีมงานคอยอยู่เชียว น่าจะอยู่บนจุดปล่อยเพื่อทีมงานคอย ผู้ที่ชนะเมื่อกี้นี้ชนะน้องน้ำซา นี่ นี่ น่าได้น่าได้เมื่อกี้นี่คือไปหาคุบกินเขาเหรอโอ้ ปาดเพื่อเขาเต็งแล้วเนาะไม่ได้เอามาคุบกิน เก่งเก่งเก่งโอ้คือว่าน้องน้ำซ่าแน่นอนกินวะมาหอนั้นโอ้ปิ้วปิ้วมาเลย
พวกแกเขาขุกกิน
โอ้
เกือบเป็นแขร้อยน้ำ
นี่ทีมเพื่อเพิ่น ถือว่าซ้อมมาดีอยู่เอ้า น่าได้น้องน้ำซ่าเฮ้อเต็งเขาก็เป็นล่ำแล้วให้เขาคุบกินนี่ <laughs> บอก โอ้ โอ้แม่ผู้ฮอดพี่แล้วแม่ผู้นี่ เอา ไหนเมื่อกี้นี่หัวหน้าฮะ มันแห้งก่อนบ่
บ่เลยมืด
โอ้
เอา
ปา
คิดว่าเรือเขาเออนั่นไป
ปาดเขาว่าน้องอำซาแน่นอนกินเมื่อกี้นี่เขา
แม่น้ำโพด ไม่ผ่อนเรือลายโพด
โอ้ยเขาฟาดปังปังเลยฟาด
ผ่อนเรือไวโพด
เขาพายไปไวเลยเขาเฮ็ด
กับเฮาทางขึ้นซ่าโพดนะเขาทางอ้อมเขานะคาทานไทย
โอ้ ปา เอามาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไปก็ไปแบบนี้บ่ได้ยินเสียงภาคเลย โอ้ลองฟังนี้แน่นอนกินแบบสบายสบายพู โอ้ลักไส้บ่ไก่ปีนี้เนาะ600โอ้ลักไส้600เมตรทุกคนนี่ ถือว่าพอดีแข้งจำนี้ ถือว่าบ่ไก่บ่ไก่ เอาให้กับทีมงานน้องน้ำซาเพิ่น โอ้ทีมงานอิซิเล็กคน น่าได้หัวหน้าตีเฮ้อน่าได้น่าได้เฮ้อ
เต็มที่เต็มที่
โอ้ยเต่งเขาออกมาแต่สนาม เขามาคุบกินอยู่พี่ โอ้เขาฟัด
แจกเสือเลย
นะ เพิ่นเดี๋ยว หน้าตาเด้อหน้าตาเด้อ
เขานับได้ตุ้นนะโลด
น่าได้หัวหน้า
ซิดเขาลองหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวเขาลองหนึ่งเลยได้กินจักลองเลยพอ
เลือด กินลองหนึ่ง
กินลองหนึ่งโอ้ดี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 จ้ะ นึกว่า
มาเจอมาแทงเจอแข่งซ้ำนี่ดี
ใคร
จอสมเด็จซ้ำ
โถต่อไปนะ โถ
ขอบใจขอบใจ กันเขากินตัวนี้ได้
โอ้ ลองต่อไปแห่งเต็กเจอแข็งปะนี่ก็มาจุดปล่อยก่อนมาเบิ่งทางจุดปล่อยปะนี่โอ้ นี่ทีมงานเขาก็อยู่พี่แล้วอยู่บนจุดปล่อยพี่แล้วทีมงานเขากันนี่ นี่ทีมงานเขา ทีมงานเขานี่ ทีมงานเขานี่ หมดแล้วนี่ ทีมงานเขา เขาเรียกวางแค่นี้ทีมงานนะ ทีมงานนะทีมเพื่อเทพสอนไส้เอาแล้วผมแม่นทีมงานเขาอันนี้
บริคำไส้ผู้ใด มาจ้างบริคำไส้ผม
โอ้ เอ้อ้าวอันนี้ก็มาจากฝั่งไทยบูกองทัพเรือเช็ดโลดบัน มาดูท้องบู อันนี้ยังว่าเทพจันทร์ข้ามบูนี่ โอ้อ้าวทีมมาได้อันนี้โอ้ลงไม่แล้วบัดนี้สองคนนี่
ลงทีมแล้วลงทีมสองคน
เทพพิชิตไส้สองคน
ก็อะไรได้มือนี่ก็มีตำ8 โมงสอบพับขันแน่
ทีมเนาะแม่นแหละ
ไหลเลยแหละ
รับกันหมดแล้วจึงมือ
บ่แม่นมื้ออื่นบ่ยังหับกันนะ
มือเอาอีกมือ
เอามื้อนี้แล้วบ่
มือเก่าอีก
เอาทั้งสองลำเลยเฮ้ยน้อยเฮ้ยใหญ่เลยเฮาเนาะ
ขันเธอใหญ่อีมืออื่นกัน
ทีมผสมมาเลยเฮานี่ สามทีมผู้ ฮะ โอ้ถ้าเราได้จักร้องบอล
สามเออสองละ
สองร้องละ
ลองหนึ่งลองหนึ่ง
ได้มาแต่เสียโปนนะ
ชนะบอหรือกิน
ไปให้นุ่งเสื้อสีคือกันเพิ่นต้องนุ่งสีไผ่
กินเขานะ
เขากินทั้งช่องเลย
สีมัน อนุญาตให้เขาก้อนปีหน้าบ่ได้เด้อปีหน้าเด้อ
ชนะหากระพายลองหนึ่ง
เอาก็ไปร้องเดียวโอ้เจอ
ลองที่สองนี่กินลองที่สอง
ก็เพื่อ
ที่เอ็นโอ้ยสมเชยเพิ่นได้สื่อเพิ่นงามเลย
น้อง ทอฟฟี่
ทอฟฟี่กิน
มาให้คณะกรรมการทางนี้เด้อบ่ลืมเด้อบ่เนาะ
ซูซี่เดียบาย เฮาอ้อเต็งแล้วฮอนะ
อ๋อแต่เต็งละ
แม่
แม่นแล้วเขาปล่อยเขาก้อนบ่ได้เขายังคุบกินเขาเบิ่งมวยแล้ว
บอเขา อ้อโตวีเบนเฮามันตึงเขาซ้อมมานะ
บ่ โอ้
พระเอกช่องสามธรรมดา
<laughs>
เก่ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บ้านดอนเซ็ง มาบ่หรือบ่มา
มา
แจ้งกรรมการได้เด้อ
เลยนี่
ใกล้ๆก็บ่ว่าสิบ่มาเฮ้ย
<laughs> มาแล้วนี่ทีมงานเฮาฮะ ลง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 
ลงเลยลงเลยลงเลย
มาแล้วมาแล้วเปิดมาได้หัวหน้ากินจึกร้องแล้ว
โอ้ยเสียลองหนึ่ง
สลามพามยังมาลงทะเบียนเด้อเพิ่นว่าเด้อ
โอ้มากินร้องนี้แล้ววันนี้เนาะ ร้องนี้แล้ว ไปเอา
เอารอบที่ 16เที่ยวที่16
ไปขึ้นไปไว้ได้เขาตัดฟ้าวได้
สาวสวยจำพรมาบ่ สลามพามบ้านดอนเซ็ง
2 4
มาบ่
6 8 10 12 โอเค
โอเคออกไปแล้วออกไปเลยออกไปเลย
ไป ไป
สวยรู้ได้สาวสวย
มาแล้วสาวสวยจำพร เอา โอ้เฮ้ยจำสีเงา2 4 6 8 10 11 คนหนึ่งในเวลา11 คนหนึ่งนั่นน่ะ ยังขวาหนึ่งขวาหนึ่งขวาขวา อ๋อสาวสวยออกไปแล้วสาวสวยพบกับอันสลามยัง รู้จักแต่สลามสลามนี่แหละ
โทรศัพท์ไผเลย
มาแล้ว
เอาอะไรมาน้ำมันน้ำเย็นนะ
ระวัง
อ๋อทีมดังทีมดังทีมดังอันนี้ทีมดัง ไหน
เพราะว่าระเบียบกัน
พายจากลองแล้วนะ
ลองน้ำนี่เนาะ
ลองเดียวลองเดียว
ลองเดียวกิน
ไพ่สีรองให้ดึงข้างนอกสองดึงข้างในสอง้
กินโอ คนมาแห้งเนี่ยเป่าๆไปนี่
เข้าใจนั้นไพ่ข้างนอกกับสองเทือ
ไหนคนนะ
ไพ่ข้างในกับสองเทือ
ยันมาไปฟังไทยผู้
ถือว่าจบ
หมวกแดงทำงานอีกแล้วมัน
บริจับสลากให้เลย
เลยเลยเลย
ตามระเบียบการ
ไหนไหนหนึ่ง ตกรอบก่อนหมู
ไม่เป็นตาสแตกครับ
ไม่เป็นแต่แสดง
ไม่ไหวแล้วงานนี้
ไหนไหนเพื่อเต็งเขาพักไกลๆเป็นอะไร
ไม่ไหวแล้วงานนี้กลับบ้านครับ
มันไปทำนั้นบ่
เรือไม่วิ่ง
โอ้ เอ๊ะน้องทัฟฟี่ก็มันลาเฉพาะเฮ็ดแล้ว น้องทัฟฟี่กินแท้ๆแบบนี้ อ๋อ
แจ้งให้ทั้งเงินลูกเฮือผู้นำกันเนาะลองที่เช้า ชิงสะคอน น้องไอริน ที่ว่า ลองนี่เฮาผ่านเด้อเฮาบ่ปล่อยเนาะพอเพิ่นบ่มา
เอาวันนี้เลี้ยงทีมงานก่อนเงินบ่มีแต่เลี้ยงเนาะ
โอนอย่างเดียวโอนอย่างเดียว
เอาสิเจ้า สามแล้วบ่สามแล้วบ่กินเนี่ย โอ้
เท่าไหร่ละมันหาเราอยาก
หืม
จังอันล่ะ
เฮ้ย
ไปได้เหรอ
เอาอีกสองกัน
ยืนขี้อาร์ม
เอาแล้วบาทนี้ตายโลดบาทนี้
นิ่งไว้นิ่งไว้
อ้าววันนี้ก็ทีมเฮากับพาเดวหยุดกินข้าวก่อนพักเทงเอามาเอากำลังก่อน บ่เป็นยังสองเที่ยวผู้
ไงของเที่ยวชนะสองเที่ยวแสดงว่าในเฮา
เลย
ชนะแกเฮามาเลย
มืออื่นเฮยไงต่อ กินไปแล้วกินไปแล้ว
ย้ายกันออกย้ายกันออกเด้อมันพอเด้อ
ส้มตำส้มตำ
ไก่ย่าง5 ดาว
500,000มาได้ของกินนี่
ไก่ย่างเอา
ได้เท่านี้
ถุงนึงกับ
500,000
เอา
ปิ้งไก่
ย้ายกันออกย้ายกันออกแล้วเอาย้ายเอาได้เอามาจุ่มไปสิมันบ่ได้มันบ่พอกันได้ไม่แต่เข่าใส่ถุงยางไปเลย
เลย
แล้วก็ย้ายกันไป
ไปจับปิ้งไก่แลนผู้หนึงกัน
เออต้องย้ายกันไปต้องย้ายกันไป
ปิ้งหนึ่งกินสอง
มันเป็นคนละปิ้งเด้อที่ปิ้งไก่หันใดหารนำกันได้
จำให้ไหนพู
โอ้
ได้หัวหน้ากินข้าวกับอันน้ำอันนั้นเด้อหัวหน้าเด้อ
มาปิ้งไก่นะฮักเด้อฮักเข่งกันเด้อปิ้งไก่เด้อตอนนั้นมาฮักกันเด้อ
โดยหัวหน้ากินข้าวกับจะติงเด้อหัวหน้าเด้อ
ปิ้งไก่
เอาผักบงกับกันปั่นกันเด้อ
ตำหุงพักบงคือพักกันเอาออก
กินกินกิน
เอามา
บ้านเฮากับจำบ้านเฮานี่ละ
มีแนว5,000เด้อกูมือเด้อ เด้อ
โอ้ยกระแลมจอกกันยัง5,000กีบเลยโธ่วะ เขาขายอยู่บ้านมีแต่
เท่ามานะไม่เท่า เสื้อนะแก้ให้ได้เสื้อฮะ
ใช่เอาทง
นะ
มาให้เนี่ยนะ
เสื้อแก้ให้ได้
อ้าวลองนี้ก็เป็นลองที่ชาวว่าเลย
เช้านี่ชีพายเฮาบ่อยากพร้อมกันปานใด
น้องน้ำซ่าครับ
ตอนแรกผมไปซื้อมาใส่ใหม่
ซอยสมเด็จ
ได้คือกันเบิดทุกคน
น้องน้ำซ่าอยู่ฝั่งนี้ซอยสมเด็จอยู่ฝั่งนั้น ไปแล้ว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  เอาเด็ดไปแล้ว
ไปแล้ว เอาติดต่อเลยลองที่
น้องน้ำซ่ากับซอยสมเด็จ
ลองที่สเปน น้องทับทิมบ้านหัวหาดเอาออกไปออกไปออกไปบ้านหัวหาดเอาไป พบกับน้องใบเพิ่นน้ำโชคบ้านละหาน้ำออกเลยเด้อออกเลยเด้อ ปฏิบัติ10 นาทีเลยเดี๋ยวนี้บาทนี่นะเอาไปไปออกไปออกไป ไปก่อนเลยมีโอกาส จับเป้าได้ชนะเลย เตรียมเลยเด้อรองที่29 TNN เทพธิดาน้อย พบกับสิงห์คำนาวา บ้านจอมแก้ว
เอาลองต่อไปสาวชวยจำพรพบกับ ทีมเฮอดังเลยแก้วฟ้ามีชัย ทีมก้อยกินแน่นอน ดู <laughs> บ่มีผู้ตอบเลย
เอาเตรียมตัวเตรียมตัว
อ่านจะไม่ได้กินเขาแล้วแบบนี้เหรอ โอ้ เลยไป
ลองที่ 3
ลงทุเรศทุลังนำกันนะ
ราคาพระเจ้าที่แจ้งรายชื่อไปให้เพิ่นไปเช่นเอาอยู่เพิ่น
ปอเปา ปอเปากับชอสมเด็จเก้าเจริญแน่เนาะ
แม่นแม่น
ปอเปากับชอสมเด็จเก้าเจริญคูยุโลก โตตึงโตตึงมาแล้ว เอาออกไปแล้ว เอา
เอา ออกไปแล้วเอาเข้าไปต่อ
ปอเปากับชอสมเด็จ
ลองที่42เอาเข้าไปทัศพลออกไปออกไป
นี่ตึงเจอตึง
นั่งลาเงินออกไปออกไปออกไป
ปอเปาอยู่ฝั่งนั้นสอสมเด็จอยู่ฝั่งนี้ เห็นแล้วเห็นแล้ว
บินใส่กันเลยได้
เช้าแล้วเช้าแล้ว
ออกไปแล้วเงินออกไปแล้วเงิน
ไปกินไผ่เนาะบาท
น้องท็อปพี่ น้องทับทิม
เอาวันนี้ก็ถือว่าแข่งเฮ้ย12สีพายก็ถือว่าน่าจะ แข่งเฮาหอบ4เท่านั้นมื้อนี้ทุกคนเลยเดี๋ยวมื้ออื่นเขาสิแข่งทีนึงแล้วก็แข่งเฮ้ยใหญ่พอมื้ออื่นถือว่าจบแล้วแข่งเฮ้ยมื้อนี้นะเดี๋ยวมื้ออื่นต่อ เอา จะได้โมกค่อยแล้ววันนี้ เอาวันนี้ก็หลังจากเบิ่งชงเฮอไปเลยแล้วก็มาเที่ยวงานบุญก่อนวันนี้ อ๋อคนหลายขนาด เต็มอยู่ ขายซูชิก็มีวันนี้พวก โอ้แมลงก็มีการลอยกระทงอยู่ได้นี่เห็นเขาเฮ็ดกระทงขายนี่ งามขนาดนี้ เบิ่งเอานี่ โอ้โหส่งทุกคน จากราคาเท่าไหร่แล้วโอ้ โหฟ้ากระทงงามขนาด เขาลอยกระทงแมลงได้เนาะ
ช่วยช่วย
โอ้ เท่าไดอันนี้
ตัวใหญ่บ่ 130,000
โอ้ โหแสนสาม รับแสนพุ่นนะ โอ้ อันนั้นก็ขายคือเดียว อ๋อลูกชิ้นลายชุดงานนี้นะเนาะ ลูกชิ้นอะไร
ประมาณนั้นคือไม่เห็นวะ มาตะวิดมันไม่มีได้
ลูกชิ้นนะ
เออ
ลายเลย งานนี้ลูกชิ้นทุกคนเลยเรื่องอาหารนะ โอ้ สบายดี เผลอนี่ฮะ ตามฮอดสวรรค์นี่ จะเฮ็ดเผลอ
เฮ็ดกระทงขายผู้ค้านกระทงคอย
บีแมนบีแมนอันนี้นะ
สบายดี
อันนี้บ่ลอยแมลงนะ กระเพาะกระเพาะ
ผู้เดียว
บีแมน
ลอยผู้เดียวมื้อแรกนะมาห้อยเดี๋ยวจะมือบ่เลยมาห้อย
โอ้ ฮะ
มือบ่เลย
โอ้ย19พุ่นแล้วก่อย นั่นเลยเจ้าดี
ดีโฮ
ขาดโรงเรียนหลายมื้อละ
อาทิตย์หนึ่งจ้า
ขายดีอยู่บ่
ขายดีเลยเลยเลย
ขายดีเลยเลย
หานกระทงค่อยกะมีได้ผู้
พี่เด้อพี่เด้อ
หานกระทงหานกระทง
กระทงนี้
ว่านะ
อันนั้นบ่ ปอดยังมาแสนปลายได้ราคาเท่าไหร่วะ
มีอัน30แล้วก็20 15มีสามราคา
โอเค โอ
ความงาม
้ ขายเครื่องแต่งหน้าอีกโอ้มาขายก็เพิ่ขายกับน้าสาว ขายกับเอ้ย
เอ้ย
ตอนนี้มันเป็นแม่ค้าได้วันนี้ได้
ซื้อบ่
โอ้ยมาทักทายได้ใช่มาทักทายใช่
เอาอะไรไหม
ค่อยมีแล้วโมกอะ เห็นบ่เฮอเฮอมานี่นะไปเบิ่งบ่
ไม่ได้ไปเบิ่งมืออื่น
มื้ออื่นยังเบิ่ง
มืออื่น
โอเค ไปก่อนไปก่อน
จะนอนที่เซอร์
ฮะ
จะนอนที่เลอ
ว่ายังเราไปเรามากะยังผู้เดียวแล้ววันนี้ทุกคนนะ เจอชนิมเพิ่นเมื่อกี้นี่เพิ่นมาขายเครื่องกับเอ้ยเพิ่น อ้าวบัดนี้มาแล้ว กินพิซซ่าแล้วล่ะเสื้อจงเขาคอยดิจ้ะ โอ้ ยังอยู่บ่ อ๋ออันนี้บ่พิซซ่าเมตูฝากมานะ โอ้ แซ่บบ่ฮันล่ะ
ยังไปกินจ้า
ยังบ่ได้กินถือว่ากินละ ครับมาฮอดสะพายใหม่สะพายเพิ่นเนาะ นี่พิซซ่าวัด มาเชื่อนี่ฮะ
ในตู้พระมา
มาละ พามาจากอเมริกาพุ่นน่ะ บ่ แม่นบ่ โอ้โหอ๋อพิซซ่ารุ่นนี้ เออเคยได้กิน ครั้งแรกในชีวิตเลยแหละนี่โอ้
มันกินได้
ฮะ ปาด โอ้ เท่าไรนี่นะไอ้ดำ
โอ้ย 400 400
ชุดเท่าไรนี่ ชุด400อ๋อโห
เอา
400 บ่รู้
เซ็ตโลดบาทเนี่ยกลับไปใหม่กินของแพงซะแล้วโอ้
จ้าม
พิซซ่า
เจียว
ส
เออั่
งมาแต่ประเทศไทยไปได้เนาะ
แม่น
อ๋อ
เอาแจหวดป่าวะ
ว่าไทยได้
มากินนี่พี่ลูกมากินนี่พี่มันสิถือบอลไหมคะลูก
มาพี่มาพี่เอาน้องพี่อยู่น้องพี่
เบิ่งป้าเอาให้ลูก
แกเอาจิ้มให้
เออแกะให้อยู่ดอก
เอาแกเอาหมูแน่
เบิ่งป้าแกะให้
กัดเนาะกัดเป็นมาเจ้า
มาเสียงป้าเห็นให้ เจ้าก็สิกินบ่ เอา
โอ้ โหเลิก
เอาแก้วหวด
สมคำอยู่บ่
เบิ่ง
สมคำที่เจ้าเยอะอยู่ไหมนะ บ่แม่นได้คือมาทุเรียนได้ หมูจะกินหมูจะกินกินเลย คำเดียวเท่านั้นโลด ทิมป๊อกมันเห็น แต่อันนี้แซ่บจริงบ่อ๋อพิซซ่าไปเดี๋ยวว่าพิซซ่าฮัทบ่
พิซซ่าใส่ทะเล
กินบ่
มีกลุ่มของมัน ได้ไหม หมูน้อยนี่ก็ครั้งแรกคือเดียวบ่ลือกินลายเธอแล้วหมอนี่
ครั้งแรก
ครั้งแรกถึงหมดบัดนี้ กัดเนาะ
ต้องตวงกินบ่ตวง
ลองมือเนาะ
ก้อย
กัดตุยเนาะ โอ้งำเป็นอะไร
เบิ่งป้าเห็นให้
แซ่บบ่
ป้งก่อนโทรศัพท์ค่ะ
แซ่บ
ป้งไว้ไว้จอยป้าแม่
เอามันมากเลย
ไปเลยนี่
ฮอทดอก
มากินแต่เนยนี่
พอแกะแน่น้ำจิ้ม
หมดแล้วน้ำจิ้มนะอ๋อเธอกินน้ำจิ้มก็ได้
ไปให้ลุงมี ลุงมีอยู่หลังบ้าน อันนี้ให้ลุงมีค่ะ
แล้วเลยชาวก้อยแซ่บบ่
เมื่อไหร่
ชาวก้อย แซ่บบ่
แท้
แซ่บขนาดโอ้เคยกินจิกเธอแล้ว
เฮ้ยนึง
เคยกินบอก
ก็เคยกิน
ไม่เคยกิน
ผมก็เคยกินครั้งแรกนี่แล้วบัดนี้ บัดนี้ สองถาดเลย เฮ็ด
เปลือกไปเล่นบุญ
ไปลิ้นบุญอีกมานี่นะ
เปลือกกระโดดพร้อมเนี่ยกระโดด
อะไร
นี่กระติกน้ำก้อนนะลูก
มา เยี่ยมน้ำเด็กน้อยก่อน
กินพิซซ่า
พิซซ่าฮัท บอกพิซซ่าอย่างนี้แหละ บ่เคยกินจิกเธอเคยกะ เคยกินแต่แบบมีแต่แป้งอะนะ <laughs> อันนี้เต็มคาราเบลเลยพวก มีทางกุ้งมีทางมะนัด
พิซซ่าได้นี่นะ
มีทางไปเลย
พิซซ่า
หลายแนวอยู่นะนี่ แซ่บอยู่ แล้วแต่ผู้มักนะ
พ่อ
แต่คอยบ่มักเลย แต่แซ่บแต่บ่มักนะบ่มักพิซซ่าไป
มันเลี่ยน
โอ้โหเฮ็ดไปเลยนี่แท้ความดันบ่
แม่นแพทย์จำเป็นแพทย์ประจำบ้าน
โรคชราเนาะ ไม่ได้แม่กินข้าวแซ่บอยู่บ่
จังแล้วยังไม่ได้กิน
<laughs> บ่แต่ละมื้อนี่กินข้าวแซ่บเลยบ่หรืออดกินซื่อ
เออแซ่บอยู่
แซ่บอยู่พอกินอยู่เนาะ
เอาไหม
โอ้ อ่อมกบ
มันมีข้าวเจ้าบ่หรือกินข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
อ่อมกบกับแกงเห็ดเชื่อมโบพร้อม
ต้มไก่
ต้มไก่พร้อมบัดนี้
ไข่ลูก
แซ่บบัดนี้
ไข่ลูกเป็นลูกยังอยู่ตรง
บำรุงบำรุง
มึงเอาติ๊บเขาหน่อยมาให้แม่มันจะอ่อน
ป๊าดหลังจากกินมันอย่างกินพิซซ่าแล้วบัดนี้จะไปไม้แลนขึ้นรถอีแล้วบัดนี้ว่าจะไปลอยกระทงว่าซั่น โอ้ หมดก่อนหมู่เลยกู เอาก่อนหมู่เลยเอารถก่อนหมู่เร็ว
ไปขึ้นรถลูก
เดี๋ยวนี้จะไปไหม ฮะ ไปเชื่ออีบัดนี้
ไปลอยกระทง
เอาเร็วแลนขึ้นรถอีเลย
นั่งข้างหน้าจ้า
เด้อ อ้าวมาแล้วบัดนี้ มาแคมคลองบัดนี้ ไปลอยอยู่ตะคลองบ่ได้ เอาบ่ได้ถือเกิบมาละ บ่ บ่ล่ะ บ่ได้ถือเกิบมาจ้านะ นี่
เอามากินให้ได้ยืมในเกิบนะได้บ่มีเกิบ
อ้าวมาฮอดงานแล้วบัดนี้นี่ คนหลายเลย โอ้จนบ่มีฮอดบ่ลงอยู่พุ่นก็ อยู่แคมหนองพุ่นก็ในแคมของ มาย่างเล่นกันนี่ คุณนะ คนความหลาย เอาออกปอดหลายคนขนาดนี้เต็มแคมคลองมานี่
เด้ออย่าพา อย่าพาไป
เช็ดเช็ด ไปลอยแล้วมาน้อยนะ
อย่าพา
ไม่เอานะมีคนลงไปฮะ ลงไปยังอีก คนหลายขนาดพวก ไม่
พอดีเทียนถือ
เองเด้อ
อยากกี่ให้เด้อบอก เป็นคนเก่งเด้อเป็นคนเก่งของพ่อแม่เด้อไปไหลไป ไหลความโชคร้ายไปเอาความโชคดีมาก
เพิ่นยังนั่นอยู่เพิ่นยังนั่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่าพาลงลูกเพิ่นยังนั่งอยู่
ไปเลยนะฝั่งนี้เด้อ เด้อเด้อเด้อหน้าตาหลังเด้อเด้อ
เทียนกระดับเลย
เอายืน
ขึ้นมานี่ผูไปเลยลูกผูลงไปแล้ว
ออกนอกๆแน่มันไปคาเฮือหมดอ่ะ
เด้อเด้อเอาลงแล้วนะ
บึ้งมันหล มันก็คาเฮือ
ไหลรถไหลรถละ ไหลออกไหลออกไหลออกไป วันนี้
นอกน้อยนึงบ่แม่นมันไหลมันคาอยู่หั่น
ไป ไป ไปซื้อยังล่ะนี่ขาไก่เท่าไหรวะ 25,000ปอ
แล้วก็ซื้อของของพ่อแม่
ซื้อของพ่อมาอีก
เออ เห็นบ่
เอาบัดนี้ขึ้นมาแล้วได้พี่เลยจะไปไหมฮะ
ขาไก่สิ
ขาไก่ KFC เจ้านะอ๋อ แน่แฮนกินได้บ่บัดนี้แน่ แม่นบ่ขาไก่ KFC คือแฮนยะแท้ เหมือนแป้งติใช่บ่ ฮะ
อยาก
นี่ได้ขาไก่ KFC ไปเลยแน่
แล้วก็ไข่
แล้วก็ไก่กับหยัง
ไข่ลูก
ลูก
ไข่ลูก
แล้วก็ไปเลยนี่มาก็
เออมาก็
โอ้โหมาลอยกระทงก็ได้หลายแนวก็ได้ ไปหาลายเมอร์ได้ปะนี่
รถยังดีมาก
โอ้หารถอยู่
เลย
รถมาแล้ว
มาแล้วเมื่อเด้อ
ไป เอาวันนี้ก็มาฮอดบนที่พักแล้วทุกคนเลยตอนนี้ก็ดึกเลยตึบเดี๋ยวสิหาอยู่หานอนก่อน ปาดมันนี่ไปเป็นไปเริ่มมันนี่ มาฮอดเพิ่นชาวไฟไหม้กินพิซซ่าแล้วไปเที่ยว งานลอยกระทงต่อปะนี้โอ้ขนาดเดินทางมันมือขนาดมันนี่เอาคลิปวิดีโอนี้ก็มืออื่นทุกคนเลยแข่งเฮยใหญ่เดี๋ยว ลงอีกมืออื่นนะเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศชงเฮอ30สิพายหรือ50สิพายเวลามืออื่นนะเอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องก็ขอขอบใจที่ติดตามรับชมคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี
มาพบกันใหม่บ๊ายบาย